พอดีมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ ห้องบันทึกเสียง คนบางเก่าเรคคอร์ดนะฮะซึ่งเป็นบ้านเก่าแก่ ก็ 3 วันที่ผ่านมา ได้การสูญเสีย ของนายใหญ่ เจ๊จรของเรานะครับซึ่งเป็น ผู้บริหาร คู่เคียงกับป๋าพจน์ของเรา นะครับซึ่งก็จากเราไปกระทันหัน พอได้ข่าวปั๊บก็รู้สึกว่า มันใจหายทำใจแทบไม่ถูกกัน นะ เพราะว่าช่วงนี้ข่าวมันสื่อสารกันเร็วนะฮะ ในการสูญเสียเจ๊จรเจ๊ใหญ่ของเราครั้งนี้ เราไม่อาจ จะไปร่วมงานได้เลย ในช่วงวิกฤตของโควิด นะครับ ก็ทั้งเสียใจ ทั้งเสียดาย ในช่วงที่เรา มีชีวิตอยู่ด้วยกันนั้น ทำงานร่วมกันนั้น มีความ สุขมาก ที่มีนายใหญ่อย่างเจ๊จรและป๋าพจน์ ให้ความอบอุ่นกับลูกน้องให้ความอบอุ่นกับผู้ร่วมงาน แม้กระทั่งครอบครัว นะครับ ทุกครั้งที่เจอหน้าเจ๊จรทุกครั้งที่เจอกัน มีแต่ความสุขมีแต่คนอยากอยู่ใกล้ มาจนถึงวาระสุดท้าย ที่เจ๊จรจากเราไป ในห้วงเวลานี้เป็นห้วงเวลาที่เราเสียใจ ก็เลยถือโอกาสนี้ไว้อาลัยผ่านสื่อออนไลน์นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไปร่วมงานไม่ได้ ใช่ไหมอาจารย์รัน ครับทุกคนเศร้าเสียใจ แสดงความเสียใจกับครอบครัวของป๋าพจน์ด้วยนะครับ นายใหญ่ของเราแล้วก็เจ๊ใหญ่ของเรา นะครับเจ๊จร
ครับครับครับ
ก็ขอให้ วิญญาณของเจนั้น บุญบารมีของเจนั้นที่เคยสร้างไว้ในช่วงที่มีชีวิตอยู่ นะฮะเป็นสะพาน บุญนำดวงวิญญาณของเจจร ไปสู่แสงสว่างสู่สัมปรายภพอยู่วิมานแมนสวง ชั้นฟ้ามหาพรหม อย่าห่วงใดๆเลยที่เคย ร่วมกันสร้างมา อาจารย์สำราญพูดอะไรสักนิดหนึ่ง
ครับ
ไว้อะไรกับเจ๊หน่อย
ขอแสดงความไว้อาลัยให้กับเจ๊จรนะครับ ประธานใหญ่ของค่ายพีมีเดีย คนเมืองเร็คคอร์ด ตอนนี้เรามาส่ง เจ้ขึ้นฟ้าเนาะเปิดขึ้นไปก่อนแล้วตอนนี้เรามา ส่งขึ้นไปทันทีหลัง ขอให้ ไปสู่ที่ปกติสุขปกติสุขเน้อเจ้เน้อบ่ต้องห่วงหาอะไรสักอย่าง
มอบเพลงนี้เพื่อเป็นการไว้อาลัยเจ๊จรเป็นครั้งสุดท้าย เพลงปราสาทไหวเนาะ